สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดท่าดินแดงกรุงเทพครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมานี่เลยไส้ทอด ชิ้นละยี่สิบบาทตอนนี้ลูกค้ารุมกันเลย
ใช่พี่เพราะว่ามันไม่
อืม มีลูกค้าเลือกกันเลย
เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ใช่พี่ร้อยหนึ่ง
ทางร้านก็มีหลายราคานะมีหางหมูหกสิบแปดสิบ
ขาหมูพะโล้ก็มีนะพี่ร้านเดียวกัน
นี่มีขาหมูพะโล้ด้วยอยู่ด้านโน้นโน่น ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันนะพี่เลือกได้ ดูก่อนได้นะคะ
นี่ก็มีขาหมูทอดด้วยราคาตามป้ายเลยครับผม นี่ตรงนี้ก็มีหลายราคา
ก่อนได้นะคะไส้ทอดสามชิ้นห้าสิบเลยพี่
เหนียวไหมไม่เหนียว
ไม่เหนียวค่ะไม่เหนียว
นี่เขามีน้ำจิ้มด้านหลังนี่กำลังกรอกกันอยู่เลยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมฮะ
ฟู้ดกับมะขาม
มีสองอย่างนะ
ใช่
มีซีฟู้ดกับมะขามครับผม
ก่อนได้นะคะ รอสักครู่นะคะ
นี่ นี่ตรงนี้เป็นซีฟู้ด กลิ่นทะลุแมสเลยตอนนี้ กลิ่นความแซ่บ นี่ตรงด้านนี้ก็มีขาหมูพะโล้ด้วย นี่นะ รับทำนี่ด้วยขาหมูพะโล้ด้วย ขาหมูพะโล้เริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่ะคุณพ่อค้าห้าสิบบาทเนาะ มีข้าวด้วยเหรอเห็นมีหม้อข้าว ถ้าราดข้าวสี่สิบบาท นี่เป็นกล่องแบบนี้
ก่อนได้นะจ๊ะ
นี่ก็ทอดกันอยู่ด้านหลังเนาะ
ตอนนี้กินอยู่แค่คนเดียวมันไม่เบื่อสักที
มีหมูกรอบด้วยนะหมูกรอบขีดละห้าสิบบาท
ฝาก ร้านสองสหายไส้ทอดด้วยนะคะ พี่แล้วก็มีสองสหายขาหมูพะโล้นะคะ ที่ตลาดท่าดินแดงนะคะ ทุกวันจันทร์พฤหัสเสาร์นะคะสามวันนะคะ พี่มาอุดหนุนกันได้นะคะอ่าเวลาตั้งแต่ บ่ายบ่ายสองเป็นต้นไปเลยค่ะใช่
โอเค
ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขาหมูพะโล้ก็มีนะคะแวะดูก่อนได้ค่ะ